ตัวนี้ช่วยยืน ยืนประตู ทวนคำสั่งนะครับนี่ก็ทวนคำสั่งแล้วให้ทุกท่านทวนคำสั่งและโดดๆเป็นการปลอบใจตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพูดดังๆนิดนึงนะครับ เมื่อ ผู้โดดตอบว่าโดดก็แสดงว่าพร้อมแล้วนะครับอย่าหย่อนลงเฉยๆถ้าหย่อนลงเฉยๆบางครั้งตัวเราจะกระแทกกับขอบ
สวัสดี พี่ๆทุก
ขอโดดเลยปรากฏว่าพวกเราไม่ค่อยจะสนใจ ครูเข้ามา
ขออนุญาต เอานี่เอาก่อนนะครับ
ไปนะครับกระโดดก้มศีรษะ ครับ มองภูเขาครับอย่าก้มมากครับเดี๋ยวจะหน้ามืด พร้อมไหมครับพร้อมครับโดดไม่โดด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 ให้ไกลก้มศีรษะเยอะๆพร้อมแล้วโดด กระโดดไปเลยครับดีครับ กอดอกก้มศีรษะดีครับ
เหนียว อันนี้กอดอกเลยกอดอก เชื่อผม
ครับ ดีครับ
อย่าคิดเยอะครับ
นั่งครับเดินไปเดินมาเดี๋ยวก็กลับไปนั่งเหมือนเดิมอีกแล้วก็ไม่โดด
โดดไม่โดด กอดอกเอาไว้ให้
ก้มหน้าเยอะนะก้มหน้าเยอะหลับตาก็ได้ หนึ่งสองสาม
แค่นั้นแหละ เอาลืมตาได้แล้ว
ไม่สู้
วอร์มนิดนึง วอร์มโดด
วอร์มโดด
ครับก้มศีรษะ ดีครับ
ครับขณะนี้ท่านพลโทสนธยาน้อยฉายานะครับ ครับเชิญนั่งครับ
วัตถุประสงค์เพื่อ ทดสอบกำลังใจ และการตัดสินใจรวมถึงเพื่อเสริมสร้างภาวะผู้นำซึ่งเป็นที่แนะนำอุปกรณ์ขั้นตอนระหว่างการฝึก ได้รับความร่วมมือจากในโอกาสนี้เพื่อเป็นเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ที่ผ่านการทดสอบ นางพรทิพย์ศรีแตง นางสาวสุดารัตน์อมรเสถียรชัย นางสาว ณัฐธิดาเพ็งสุข
ตลอดจนท่านพลตรีสมัคร หนูไพโรจน์นะครับ ในฐานะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สภาลูกเสือแห่งชาตินะครับ ท่าน นายกสมาคมและก็สมาชิกของหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินรู้สึกเป็นเกียรตินะฮะและก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่คณะตัดสินใจในการโดดหรือไม่โดดคือความสูง 34 ฟุต อันนั้นก็เป็นทางวิชาการที่เขาได้ทดสอบมาแล้วนะครับ ว่าเป็นความสูงที่อยู่แล้วขึ้นไปอยู่แล้วก็จะมีความรู้สึกที่อยู่ตรงนี้ความรู้สึกอย่างไรขึ้นไป มากกว่านี้ก็ความรู้สึกนี้แหละครับ จะเป็น100 ฟุต 1,000 ฟุต สูงสุดได้รับมอบ เครื่องหมายขีดความสามารถในการโดดหอสูง 34 ฟุตในวันนี้ สถานีการฝึกที่เกี่ยวกับวิชาทหารเรือ
สอนลูกเสือนาวีวันนี้รู้สึกภาคภูมิใจที่ท่านได้ให้เกียรติมาต้อนรับพวกเราเรามาครั้งนี้เป็นครั้งที่ตั้งมาแล้วเนี่ยมีครูกับเด็กเท่านั้น ผมได้พบว่าประมาณปี 26 ซึ่งตอนนั้นผมยังรับราชการอยู่ มีลูกเสือต่างประเทศเนี่ยมาเยี่ยมโรงเรียนของเราได้พบเห็นว่ามีนักธุรกิจภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็นำเด็กนักเรียนมาดูงานที่เราโดยส่วนใหญ่ก็จะมาเพราะนาวิกโยธินนั้นผมได้ช่วยให้การสนับสนุนมาทั้งหมด4รอบนะครับแล้วรอบสุดท้ายนี่ที่ท่านผู้บัญชาการได้รับ 80 อายุการรวดเลยก็แล้วกันนะฮะ เอาครับเดี๋ยวท่านมีเยอะ นะ เอาครับถาดหลุมนี่อันนี้สำคัญนะฮะถาดหลุมนี่ราคาในประเทศไทยมันแพงสมาชิกผมก็สั่งมาจากต่างประเทศผมก็ขออนุญาตมอบให้ ท่านจะไปให้หน่วยไหน